สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดอาฮงศิลาวาส แหล่งท่องเที่ยวนะครับของจังหวัดบึงกาฬสะดือ แม่น้ำโขงนะครับ ตรงนี้ เราจะมาดูระดับน้ำนะครับของ แม่น้ำโขงล่าสุดนะครับ วันนี้ วันเสาร์ที่ 15 สิงหาคม 2563 ตอนนี้แม่น้ำโขงไหลแรงมากครับ ระดับของแม่น้ำโขงก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ นี่ครับ เป็น แม่น้ำโขงที่ วัดอาฮงศิลาวาสจังหวัดบึงกาฬนะครับ เป็นวัด ที่มี พื้นที่ที่เป็นหินนะครับ หินก้อนใหญ่ๆ แล้วก็มีหญ้าสวยงาม ตอนนี้ระดับแม่น้ำโขงเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ และก็ไหลแรงมาก ตรงข้ามก็เป็นฝั่งสปป.ลาวนะครับ ฝนตกทั้งวันทั้งคืนนะครับที่ จังหวัดพื้นที่ของจังหวัดบึงกาฬนะครับ ตกตลอดตกสลับ แรงกับตกเบาๆนะฮะ โอ้ น้ำโขงไหลแห้งขนาดครับ นี่ครับมาเบิ่ง การไหลของแม่น้ำโขงนะครับ
ท้าวเวสสันดรท่านให้ทานท่านทำบุญ ทานท่านสร้างบารมี ท่านกันความชั่วความอิจฉา พยาบาท
นี่ครับ อันนี้ก็เป็นนักท่องเที่ยวนะครับ น้ำโขงสูงขึ้นครับ สูงขึ้นระดับน้ำ ของแม่น้ำโขงล่าสุดที่วัดอาฮงศิลาวาส อำเภอเมืองบึงกาฬนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราก็มา ดูระดับของแม่น้ำโขงล่าสุดวันนี้กันแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ